ยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวอันตริเขสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสากาจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธสัพเพเมตังกโรธมานุสิยาปชายทิวาจรัตโตจะหรันติเยภลิงตัสมาหิเนรักขตาปมัตตายังกินชีวิตตังอิทวาอุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิธรรมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาจคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจิอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุเจงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวจติอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตถสตังปสัทธานจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขินายาสุขตัสสสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภรานิอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนนิกามิโนโคตมสาสนามหิเตปฏิปัตตามตังวิไคหลัทธามุทานิพุติงพุญชมานาอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยทินทคีโร ปทเวงสิโตสิยาจโตภิวาเตปิอสัมปกัมปิโยตถุปมังสัพปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติภุสัพปมัตตานะเตภวังอัตมมาทิยันติอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหาวัสทัสนสัมปทายตยาสุธรรมมาชหิตาภวันติสากกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตันจะศีลพตังวาปิยทัติกินจิจตุหปายเยหิจวิปมุตโตจจาพิธานานิอภาโภกาตุงอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนวาจายุตเจตสาวาอภาโพโสตัสสปฏิจทายะอภาพตาทิตปทัสสวุตตาอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวนาปคุมเพยถาภุสิตาเคคิมหานามาเสปตมัสมิงคิมเหตถุปมังธรรมวรังอเทสยนิพพานคามิงปรมังหิตายะอิธรรมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญโยวรโทวราหโรอนุตตรโรธรรมวรังอเทสยิอิธรรมปิพุทเทรัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิชันธานิพันติทีรายทายัมปฏิโปอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจ นะสุวัติโหตุยานีทภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปุชิตังพุทธังนมัสสามสุวัติโหตุยานีทภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมโนสปุชิตังธัมมังนมัสสามสุวัติโหตุยานีทภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปุชิตังสังฆังนมัสสามสุวัติโหตุ.